สวัสดีค่ะ มาส่อง ยอดหน่อ แตกตาหน่อ แตกตากิ่งนะคะ หรือสวยของ ไผ่รวกดำนะคะ เราจะมีวิดีโอนี้ให้ชมทุกปีหรือไม่ก็ปีเว้นปีนะคะ ที่เรามีการ เพาะชำเง่าพันธุ์ไผ่ ไม่ว่าจะเป็นไผ่รวกดำเองหรือว่าไผ่เลี้ยงสร้างไผ่นะคะ เราก็จะถ่ายให้ชมความสวยงาม แบบนี้ มองแล้วรู้สึกดีนะคะ ให้ได้ชมนะคะ เราจะมีบันทึกวิดีโอ เก็บไว้ให้ดูแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นของเรานะคะ อันนี้เราเพิ่ง ดึงถุงคลุมออกนะคะ เราก็เลย ส่องให้ดูความสวยงามของแต่ละตอนะคะ ที่มีการตอบสนองในการเติบโต ครั้งใหม่ ใน ถุงชำ เพื่อ ใช้บริการกล้าพันธุ์ให้แก่ทุกท่านที่สนใจ ต้องการ ปลูกไผ่รวกดำกับเรานะคะ ปลูกแบบเง่านะคะชำเง่าเลยนะคะ เราจะมีให้ชมอย่างนี้ทุกรุ่นที่เราได้ทำนะคะ สวยๆแตกหน่อออกใหม่ๆหลังจากที่เราดึงถุงคลุมออกนะคะ ไปเร็วหน่อยนะคะ ในแต่ละ ซุ้ม นะคะ ก็จะมีบางเง่าที่ยังตอบสนองการเจริญเติบโต แตกหน่อ ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะคะก็จะช้ากว่าใครเขา บางทีเราอาจจะคุมไว้ต่ออีกสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ เราจะตั้งซุ้มกระจายกระจายกันไป มีอยู่ประมาณ200นะคะ แต่น่าจะแตกหน่อดีไม่ถึงนะคะไม่ถึง100นะคะ บางซุ้มเราก็ยังไม่ดึงออก บางถุงคลุม เราสำรวจดูแล้วมันเหมือนจะยังไม่ แตกหน่อออกดีนะคะ การแตกหน่อ ยอดออกดีอย่างนี้มันส่งผล มองไปถึง ในส่วนของระบบรากนะคะ ถ้ามีการพยายามสร้างหน่อสร้างใบดีๆแบบนี้ก็แสดงว่า ราก ก็เริ่ม แตก ออกเพื่อหาอาหาร แล้วนะคะ เป็นภาพที่สวยงาม ชอบมากเลยค่ะ สีเขียวอ่อนๆสวยมากแล้วก็แตกเป็นกระจุกเล็กๆอ่อนๆอย่างนี้นะคะ หวังว่าคงจะชื่นชอบในสิ่งที่ทางสวนเราพยายามนำเสนอ แบ่งปันให้ชมในสิ่งที่สวนได้เห็นได้รับรู้นะคะ ก็ถ้าสนใจจะปลูกไผ่บ้างก็ ทักทายถาม เรามาได้นะคะ อุดหนุนสวนเราได้นะคะ เรารับจัดส่งทุกจำนวนค่ะ ไผ่รวกดำนะคะ ประโยชน์ก็คือใช้งานลำขนาดกลางนะคะ ลักษณะเด่นก็มีข้อถี่นะคะ ซึ่งส่งผล ดีแก่การใช้งานในเรื่องของการ รับน้ำหนัก หรือ ใช้ทำ ประโยชน์ด้าน งานไม้ลำต่างๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดการ เรียบเรียงส่วนที่เหลือก่อนนะคะ ก็จัด ให้ชมประมาณนี้นะคะ หวังว่าคงจะชื่นชอบนะคะ และขอบคุณมากค่ะที่แวะเข้ามาชมช่องของเรานะคะ แปลงกล้าพันธุ์ไผ่บุรีรัมย์บีแบมบูค่ะ